ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามิลลิยูทูบชออีสานบ้านก็เองพี่น้องผมอืม บรรยากาศป้าป้าแนวนี้บรรยากาศป้าป้าแนวนี้ แบกกาวเป็นโรงพักห่างอันแสนระทึกขวัญสวัสดีครับพี่น้องผม สิพาพี่พาน้องไปกันนะ ห่างหนู ห่างบักหางยาวไว้กับบักหนูขมที่ต้องการที่นี่คือหนูขมพี่น้องเพราะว่าได้ตัวหนึ่งแล้วเพิ่นว่าหนูขมนี่ เอาโพนมันไปต้มเป็นขี้เพี้ยว่าซั่นขมแน่นอนอุ้ยนกเขาใหญ่ เพิ่นว่าขมแน่นอนว่าซั่นพี่น้องอันนี้บ่าวมีบ่ฮู้ดอกครับว่าขมแบบใดจังใดบ่เคยกิน คันได้ก็เที่ยวนี่ล่ะ สิลองกินเบิ่งพี่น้องเอ้ย คันแม่นมันได้เนาะครับเนาะภาวนาสาธุ บักยางเฮาเป็นหน่วยไปเนาะบักยางเฮา บักยางบ่ทันเป็นหน่วยพี่น้อง บักยางบ่ทันเป็นหน่วย เดี๋ยวมันเป็นหน่วยว้ายนี่เด้นี่ออกยอดเพิ่นก็ต้องออกหน่วยนำเห็นบ่ครับบักยางป่า มากับบ่าวมีบ่ต้องห่วงครับผมมีให้เห็นแน่นอนพี่น้องอืมเป็นหน่วยแล้วเด้อครับเด้อ กะละกะทาญาติกันบาดนี่ ทาญาติกันเป็นหน่วยแล้วเอาผักเมกบ่มีซั่นบ่ เอาต้นนี้ต้นเมกเด้พี่น้อง ผักเมกจังไดจังบ่มี ไปพี่น้องผม พยายามกลับเล็กกันเฮา สาธุสาธุเจ้าทางเจ้าฟ้าเจ้าเขาลูกหลานคนนี้บัดครับเด้อเอา นี่ผักเมกเด็ดให้เบิ่งก็ได้พี่น้อง กินกับลาบกับป่นกับเจียวลาบบักลาบหนูขมนี่สุดยอดเลยล่ะนี่นี่ใบมัน อืมไป เดินทาง ต่อไป ที่ท่านถือว่าสั่น ปึ๊บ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  ห้องแตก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 ข้างปีเลยพี่น้อง โอ้ยนั่นนั่นนั่นตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระรอกที่เราสิเอาแม่หยังกระรอก เขาบ่กินกระรอกพี่น้อง อืม โอ้ยห้องอยู่พุ่น ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน อืมอืม เออบ่ถือหยังดอกพี่น้องแนว เอา เฮ้ย ผู้ใดมาเอาวะ เสียพี่น้อง กับเสีย คือที่บ่าวมีบ่เข้าใจคือจังซี่ล่ะ กับเสีย เอาไปหยังหือ มัดใส่กรงใหม่โอ้ โอ้ โอ้ยพี่พี่น้องได้บักหางยาว โอ้ยอย่าฝ่าตายอย่าฝ่าตายอย่าฝ่าตาย ได้บักหางยาวบักหำโปงบ่นโอ้ยบักหำโปงพี่น้องผมบักหำโปงบักหำโปง บักหำโปงได้บักหำโปงยี่ฮ่า ยี่ฮ่ายี่ฮ่ายี่ฮ่า โอ้ยบ่บ่บ่ตายบ่ตายได้บักหำโปงพี่น้องได้บักหำโปงสุดยอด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  บ่ทันตายพี่น้อง บ่ทันตาย บ่ทันตายบ่ทันตาย บ่ทันตายพี่น้องบ่ทันตายเลี้ยงได้ บ่ทันตายบ่ทันตาย บ่ทันตายพี่น้องผมบ่ทันตาย เออ เออ เออเออเออใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นๆลูกเดี๋ยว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 อุ้ยส่งมันโอ้ยตัวผู้พี่น้อง ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อุ้ยสุดยอด สุดยอด สุดยอด ผู้ใหญ่บ่ทันตาย เสียดายน่าสิเป็นตัวแม่พี่น้องผม น่าสิเป็นตัวแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย นี่พี่น้องเดี๋ยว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 สุดยอด ไป ได้เลี้ยงแล้ว โอ้ โอ้ยน่าสิเป็นตัวแม่ เดี๋ยวจะมาเอา กลับ เดี๋ยวจะมาเอากลับพี่น้อง ไป ไปทางพี่ต่อบ้ามีว่าอยู่ มันต้องมีอยากให้เป็นตัวแม่ โอ้ยหนูนี่คือมาเถอะ ใส่ อันนี้เด้ ไอ้นี่เหยื่อหาย เหยื่อหายบ่พอ เหยื่อหายบ่พอพี่น้องมันลากไปเลย เดี๋ยวเฮามาหางไม่มือแรง เดี๋ยวเฮามาหางไม่มือแรงกัน อืม เอ๊ะแปลก แปลกอันนี้ก็ไปกินซื่อๆบ่ลั่น มันต้องเป็นกรงไหม โทรคุยกับไอ้แดงนะ ต้นบากใหญ่พี่น้อง ต้นบากใหญ่ บาดบ้ามียางมาจังสี่แม่นบ่ ปึ๊บ ตายบาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยางมาจังสี่ ยางมาแบบนี้ อืม หลงมองพี่น้องบาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย อืม ครับ โอ้ <coughs> โอ้ อันนี้เหยื่อเหยื่อเสีย บ่ถือกคือเก่า มันเอาเหยื่อไปได้จั่งใดวะ บาดก็ต้องทางนี้ โอเค อืม เดี๋ยวมื้อแลงเรามาเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง บ่กินบ่เข้า ได้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ สุดยอด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพบอกไปว่ามีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ.